สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนท์ครับวันนี้ผมเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับเบอร์โทรศัพท์ผมไม่รู้เป็นไงมันโทรมาบ่อยจริงๆวันหนึ่งผมได้รับสองรอบสามรอบจนลูกๆบอกว่าเบอร์โทรของพ่อเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมคอลเซ็นเตอร์มันชอบโทรมาจังเลยวันนี้ก็เป็นอีกรายหนึ่งครับเป็นตัวอย่างเอาเป็นว่าเพื่อนๆคอยดูเบอร์โทรนี้เพื่อนๆก็จำกันไว้แล้วกันแต่ผมขอแนะนำทุกคนนะครับ อย่าทำตามที่มันถามมันถามอะไรก็ไม่ต้องไปบอกมันนะครับมันให้เราไปทำอะไรเราก็ไม่ไปทำหรือไม่งั้นเราก็กวนกวนประสาทนะครับ จำคนนั้นไว้เลยนะครับ คงควรคอยครับ ไอ้คงควรคอยจำมันไว้ครับวันนี้ผมก็เจอครับมาดูตัวอย่างของผมครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับเราต้นจากสำนักงานกสทชนะครับไม่ทราบว่าตอนนี้ผมยังใจคุณศิลปพงศ์ครับ
อะไรนะครับ
ถามคุณศิลปพงศ์ใช่ไหมครับ
โทรผิดแล้วครับ
ถามแล้วคุณชื่อชื่ออะไรครับ
ถามทำไมครับ
ถามแล้วคุณชื่อชื่ออะไรครับแต่คุณไม่ใช่ชื่อศิลปพงศ์
แล้วถามทำไมอ่ะ
ครับคุณศิลปพงศ์น่าจะตายแล้วใช่ไหมครับ
เออ กูไม่รู้จัก
ตายห่าตายโหงไปแล้วครับ
เออ
ตายห่าตายโหงไปแล้วนะครับ
พูดจาไม่ได้มีสัมมาคารวะเลย
มาคาวะที่อะไรสัตว์ชื่อตัวเองไม่กล้ายอมรับไอ้ควาย อย่างมึงไปเปลี่ยนชื่อเถอะไอ้สัตว์
ระวังเวรกรรมเถอะมึง
มึงไงสัตว์ชื่อตัวเองไม่กล้ายอมรับไอ้ควายมึงไปไปเปลี่ยนชื่อซักไอ้เหี้ย ควายหน้าหิน สัตว์ เว้ยหน้าโค้งไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ที่แม่งทีเรียควาย